นี่ค่ะตอนนี้กาละแมของวิเนี่ยก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะรวมระยะเวลาตั้งแต่เทแป้งลงไปในกระทะเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งหมด15นาทีนะคะสำหรับใครที่ทำปริมาณมากกว่านี้เวลาก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพาทุกท่านมากวนกะละแมนะคะไปดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะแป้งข้าวเหนียว200 กรัมกะทิสดชาวเกาะ500 กรัมน้ำตาลทรายแดง100 กรัมน้ำตาลอ้อย120 กรัมเกลือป่น1ช้อนชา งาขาวคั่ว1ช้อนโต๊ะครึ่งเริ่มทำกันได้เลยค่ะง่ายๆเลยนะคะขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะละมังผสมมาค่ะแล้วก็เทแป้งข้าวเหนียวลงไป ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อย เกลือป่น ใช้ตะกร้อมือคนของแห้งให้เข้ากันค่ะ พอของแห้งเข้ากันดีแล้วก็ให้เราใส่กะทิลงไปนะคะวันนี้วิใช้เป็นกะทิสดชาวเกาะค่ะหาซื้อได้ที่ชั้นแช่ของสดนะคะตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก่อนจะใช้ให้เราเขย่าก่อนนะคะ นี่ค่ะการเก็บรักษาก็ให้เก็บในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเขาเป็นกะทิสดค่ะ เทใส่ลงไปให้หมดถุงได้เลยถุงนี้น้ำหนัก500 กรัมค่ะใส่ลงไปแล้วเราก็คน พอเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปเทลงบนกระทะค่ะไม่ต้องคนจนน้ำตาลละลายนะคะเอาแค่เข้ากันก็พอเพราะเวลากวนโดนความร้อนเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลทรายละลายเองค่ะ เทลงบนกระทะได้เลยแนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้ก็ดีนะคะจะได้กวนง่ายไม่ติดกระทะเทลงไปหมดแล้วเราก็จุดไฟขึ้นมาค่ะใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะใช้ไม้พายค่ะในการกวน กวนช้าๆวนไปในทิศทางเดียวกัน กวนตลอดนะคะอย่าทิ้งเขาไปไหนค่ะ นี่ก็ผ่านมาแค่เพียง3นาทีนะคะแป้งก็เริ่มจับเป็นตัวแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะไม่ต้องตกใจนะคะให้เรากวนไปเรื่อยๆค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะทำถูกแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเรากวนไปเรื่อยๆเนี่ยแป้งเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเองค่ะ พอเขาเริ่มจับก้อนเป็นตัวใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราเริ่มพลิกไปพลิกมาได้ค่ะ จะได้โดนความร้อนทั่วกันนะคะเนี่ยค่ะแป้งเริ่มสุกเห็นไหมคะแป้งเริ่มสุกใส ทำแรงๆขึ้นได้ทำยังไงก็ได้ให้เขาโดนความร้อนโดยทั่ว นะคะพลิกไปพลิกมา นี่ค่ะ ถ้าใครมีไม้พาย2อันจะสะดวกใช้2อันก็ได้นะคะตามถนัดได้เลยค่ะ ช่วงนี้เราก็สามารถนำงาขาวคั่วมาโรยได้เลยนะคะ แล้วก็กวนต่อให้งาเนี่ยแทรกซึมลงไปทั่วๆแป้งค่ะ กวนกลับไปกลับมานะคะ กลับไปกลับมาขยี้ไปขยี้มา เดี๋ยวเขาจะทั่วกันเองค่ะ นี่ค่ะตอนนี้กะละแมของวิเนี่ยก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะรวมระยะเวลาตั้งแต่เทแป้งลงไปในกระทะเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งหมด15นาทีนะคะสำหรับใครที่ทำปริมาณมากกว่านี้เวลาก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ทำในปริมาณนี้ใช้เวลาทั้งหมด15นาทีค่ะการดูว่ากะละแมของเราเหนียวได้ที่แล้วหรือยังก็ให้เรานึกถึงเวลาเรากินกะละแมนะคะเนี่ยค่ะมันได้ละสำหรับวิก็คือมันได้ละมันใช่กะละแมที่เราซื้อกินละเหนียวประมาณนี้ค่ะส่วนไอ้เรื่องความสุกใสเนี่ยมันสุกก่อนหน้านี้ไปประมาณ7นาทีแล้วนะคะเพียงแค่เรากวนต่อให้มันเหนียวได้ที่แค่นั้นเอง นี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะ ดูเอานะประมาณนี้ค่ะไอ้ที่ติดทัพพีวิบอกแล้วนะขูดได้เลย ขูดได้เลยค่ะ ความมันของกะทิเนี่ยมันจะทำให้หลุดออกมาง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยละปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอปิดแก๊สแล้วเนี่ยนำมาเทใส่ถาดค่ะถาดนี้ให้เรารองถุงพลาสติกไว้ด้วยนะคะไม่ต้องทาน้ำมันอะไรแต่อย่างใดค่ะเพียงแค่รองถุงพลาสติก เทลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้รอให้เขาเย็นตัวลง ตอนนี้เขาก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะเราก็มาเตรียมบรรจุถุงได้เลยค่ะ จะต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะว่าขั้นตอนบรรจุถุงเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วกะละแมของเราจะไม่ได้ไปผ่านความร้อนอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงมือด้วยต้องให้สะอาดที่สุดค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะวันนี้วิใช้ถุงขนาด5นิ้วคูณ8นิ้วค่ะ ถ่างถุงออกได้ตามความถนัดเลยค่ะเวลาเราหยิบนะคะถ้าเราอยากให้แต่ละถุงเนี่ยมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันก็ให้หาเครื่องชั่งมาชั่งได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะยัดลงไปเขาจะไม่ติดถุงเลยนะคะอย่างที่วิบอกมันคือความมันของกะทิค่ะ นี่ค่ะดึงถุงขึ้น วางไว้ก่อน พอเราใส่ถุงเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็นำถุงมาพับนะคะ ให้เรารีดลมออกให้หมดก่อนนะรีดลมออกให้หมดเลย แล้วก็พับลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนก็พับแบบนั้น ส่วนตรงนี้เราก็รีดให้กะละแมเขาออกไปเต็มถุงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะไปตามมือเราเลยเรารีดไปตรงไหนเขาก็ไปตรงนั้นแหละค่ะ รีดให้แบนๆทั่วๆนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ1อันถ้าใครชอบถั่วลิสงคั่วก็สามารถคั่วถั่วลิสงมาวางโปะบนหน้าก็ได้นะคะก่อนที่จะรีดนะคะ ทำเสร็จออกมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะสูตรนี้จะได้อยู่ที่16ถุงค่ะเป็นถุงขนาด5x 8 นิ้วนะคะนี่ค่ะสำหรับใครถ้าจะทำขายนะคะก็สามารถเนี่ยเก็บอย่างเงี้ยค่ะสมมติเอา4ถุงไปใส่ไว้ในถุงใหญ่แล้วก็ซีลถุงใหญ่ให้เรียบร้อยค่ะลมจะได้ไม่เข้านะคะเพราะว่าอันนี้เราแค่พับไว้เฉยๆนะคะ เวลาเราจะกินก็อย่างนี้เลย แกะออกมานะคะเดี๋ยวเราจะกินกันเหมือนกล้วยนะคอยดูนะเนี่ย มันจะไม่ติดถุงเลยค่ะมันจะไม่ติดถุงนะเวลาจะกินก็กินนะ นะคะ มันเป็นกาละแมที่นุ่มมากๆค่ะ ใครที่ชอบความมันนำนะคะแล้วหวานน้อยนะคะวิแนะนำเลยค่ะตัวนี้เลยแล้วก็มันนุ่มค่ะนุ่มมากๆเลยสูตรนี้ไม่แข็งนะคะ กินไม่หมดก็พับเก็บไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะ นะพับเก็บไว้ได้เอามือปั้นปั้นปั้นจะให้เขาอยู่รูปทรงไหนเขาก็อยู่นะคะเขาไม่ติดถุง นี่เห็นไหมคะ ม้วนเก็บไว้กินได้นะคะ นี่เลยค่ะนำไปสร้างอาชีพกันได้ค่ะวันนี้วิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ